สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับบรรยากาศตอนเช้าเนาะค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตก ตกค่ะเมืองบรรยากาศพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวยามมื้อเช้า หมอกลงยามมื้อเช้าจ้ะ อันคันนี้ รถน้องชายพี่มอดเด้อจ้ะมาจอดมาจอดไว้นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะมื้อเนี่ย อู้ อืม ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะเพราะว่าเตยบ่ค่อยได้ถ่ายยามมื้อเช้าให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อจ้ะนานๆจะมีทีหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่บรรยากาศยามมื้อเช้าอันนี้ฝนตก มีน้ำขังมีหยังพร้อมเด้อพี่น้องอยู่นี่ก็ได้ นี่ล่ะพี่น้องสะออนแต่บักม่วงเจ้าของเนี่ยล่ะ ดกคักดกแหน่ ตอนมันน้อยๆอยู่แต่ว่าแม่นมันสิบ่ดกพี่น้องเอ้ย บัดพอหน่วยมันใหญ่ขึ้นแล้วจั่งเขารู้ว่ามันดก อู้บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะเบิ่ง หมอกด้วยนะพี่น้องขาวๆเนี่ยจ้ะเป็นคนขาวๆที่เห็นอยู่ เป็นมัวๆอยู่นี่คือหมอกจ้ะ เขาเทศกาล เทศกาลสงกรานต์จ้าหยุดหลายๆมื้อหลายๆท่านกำลังเดินทางกลับมาบ้านเนาะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านใช้รถใช้ถนนเดินทางปลอดภัย สุผู้สุคนพี่น้องบ่ว่าสิไปเที่ยว กลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองกลับมายามพี่ยามน้องยามลูกยามเต้า ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับด้วยจ้าพี่น้องจ้า อุ้ย อากาศเย็น ยามมื้อเช้า สิว่าไปใกล้ไปไกลไปทางใดขอให้เดินทางปลอดภัยจ้า อันนี้รถเฮียธนพัฒน์เอามาจอดไว้ หน้าห้องน้อยหน้าบ้านน้อยของ พี่มิวสิกค่ะ อุ้ยบรรยากาศ บ่ บ่ตื่นแต่เช้าอีกเทื่อพี่น้องเลย โอ้ ดอกคูณ อืมบ่ย่างออกมาเบิ่งทางนี้อีกเที่ยพี่น้องเบิ่งดอกคูณ อยู่ทางหน้าบ่ทันได้บานอยู่จ้ะ อันแมงกินนู้นกินใบกินดอกมันเบิด ป๊าดดอกคูณพี่น้อง ฮะ นะ โอ้ ทุ่งนาเรามีดอกคูณด้วยพุดะ ป๊าด เอาดอกมันหอมอยู่ด้วยล่ะจ้ะพี่น้องดอกคูณก็ได้ หอมมันอ่อนจ้ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าโอ้ย หมอก เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกนะจ้ะ เช้ามา บ่ได้ย่างมาอั่น เอ๊ะแต่ว่าบักม่วงเอ้า แต่ละว่าแม่นบักม่วงอันนั้นพี่น้องอยู่นี่แหม เอ่อนึกว่าแม่นบักม่วงเขียวมันบ่แม่นน่ะ เอาบักม่วงอีหยังเนี่ยหือ เนาะ ผู้ใดรู้จักบอกเตแน่จ้าว่าบักม่วงอีหยัง เอาคือหน่วยใหญ่แท้ อันว่ากับพี่มอดอย่างดีว่าบักม่วงเขียวพะนะเพราะว่าเตมักกินบักม่วงเขียวเนาะเคยเอา ถ้าจำบ่ผิดเคยว่าเอา บักม่วงเขียวเจ้าของมาเทถิ่มตัวนี้นะพี่น้อง แต่ว่าเกิดขึ้นมาเป็นบักม่วงอีหยังละบาดเนี่ย อ้าว ดกอยู่ตัวนี้แหมมีหลายหมากอยู่ตัวเนี่ยพี่น้อง อ๊าดหน่วยใหญ่เลยเฮ้อบักม่วงอีหยังนี่ ฝรั่งตกตึกติ เดี๋ยวแต่สิเอิ้นไปเนาะพี่น้องเนาะฝรั่งตกตึก เอ้า บักม่วงอีหยังเนาะเนี่ยเนาะ เพิ่นประกาศอัน ผู้ใดออกบุญออกทานออก บุญนั่น อะไรนะบุญมหาสงกรานต์จ้ะบุญสงกรานต์ในหมู่บ้าน ว่ะ นะคะ เพิ่นประกาศอยู่ผู้ใหญ่บ้าน นี่ <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งอีหยัง มันสิติดบ่พี่น้องเห็นมีลูกเดียวเท่านี้เด้อจ้ะ เบิด เบิดทั้งต้นอุ้ย พี่น้องเห็นหยังบ่ค่ะเห็นหยังบ่จ้าเอามีหลายพวงอยู่ต้นน่ะน่ะ โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ท่านนั้นก็มีพี่น้องมีหลายพวงอยู่จ้ะ เห็นบ่ค่ะ บักชมพู่พี่น้อง เอาแต่บ่ได้มาย่างเลาะโดนแล้วเนาะจ้า นี่ล่ะ เอา นี่แหละค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้ากลางทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ บ่มีลมจักเม็ดพี่น้อง <laughs> ข้างบนน่ะเป็นกังหันลม แต่บ่มีลมจ้ะ หนาว นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิได้ซักผ้ามันเป็นจั่งใดพี่น้อง มันเป็นตาได้ซักบ่ คือฝนสิบ่ตกอีกซะติ หึ ฝนสิบ่ตกหำเราอีกซะติพี่น้องจ๋า ให้อาหารปลากันจ้ะ บ่ได้ให้หลายเด้อจ้ะ ให้น้อยๆหนึ่งเด้พี่น้อง มีแต่ปลานี่แหละจ้ะ หลายปลาไหนนะจ้ะ พู้นน่ะ หลายคัก ปลานิลก็มีอยู่จ้ะ แต่มันหากบ่ทัน บ่ บ่ บ่เห็นขึ้นมาหลายเนาะ มีแต่ปลาไหน พู้นน่ะ ตัวบักใหญ่เด้ปลาไหนอะพี่น้อง มาเด้อ มาเอาไปนึ่ง นึ่งมะนาวเนาะ ปลาไหนนึ่งมะนาวเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เป็นตา มันเป็นตากินแซ่บบ่ เตยก็บ่กินจักเที่ยเด้อล่ะจ้ะพี่น้อง ปลาไหนก็ได้ พู้นน่ะ เห็นบ่จ้ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ ปลาไหนก็ได้ เพราะว่าเอามาปล่อยไว้น่าจะสามปี สามปีสี่ปีแล้วค่ะ บ่ บ่ได้จับกินจักเที่ยปลาไหน เพราะ ถ้า อ่า ตกเบ็ดถูกปลาสีส้มที่พ่อ ไอ้ พี่มอดก็ให้ปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเนื้อมันบ่อร่อย บ่แซ่บ ก็เลยบ่พากันได้กินปานใดก็เลย โอ้ย นั่นๆปลานิลใหญ่มีอยู่พี่น้อง ให้อาหารปลายามมื้อเช้าพี่น้องจั่งซี้ล่ะ ทุก ทุกเช้าจ้ะ แต่ว่าหากบ่เช้าปานนี้ทุกเที่ยก็ได้ มีแต่สายๆจ้ะ เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า จะค่อยพบกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี ลาวอิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทอง สุขผู้สุขคนจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า